กราบสวัสดีสวีดัตมินลักษะ โอ้ย ยังไม่อาบ ได้คอนเทนต์ดีๆ ไม่อาบน้ำปั่นสล็อตคนอื่นเขาออกไปทริปกันน้ำไม่อาบนี่จานน้ำไม่อาบปั่นสล็อต มา วันนี้มันที่ทุนสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบ มา ดูเบอร์กอฟได้เราจะว่าไง มาดูกัน ขอแบบ เฉียบเฉียบเฉียบ หวัดขึ้นจมูกอีกแล้ว ขึ้นตลอดเลย ช่วงเวลาเตือนๆอย่างเงี้ย กลึง อืม ไม่มีอะไรแตกเลย ไปแล้วเราเบียดไปก่อนเรื่อยๆเบ็ดนี้ก็ลุยต่อ ถ้าเกิดหมวกมานี่ยังพอได้ลุ้นต่อนะ มาโอ้ย ขอขอให้มีตัว โอ้โหนี่ตัวน้อยว่ะ
잘했어요.
โอเค
멋지 네요.
มา โอ้โหหมวกอีกแล้ว อืม โอ้ยังขาดทุนอยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจัดไปอีกสามสิบหมุน ลองหน่อย เราค่อยเปลี่ยนเบ็ดนะถ้าเกิดเบ็ดนี้ไม่มา ก็ดูดูกันไป ไอ้ติง โอ้ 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 โอ้
멋지네요.
ไว้จริง
잘했어요.
โอ้โห เบ็ดสองบาทก็ไม่น่ามาแล้วดูทรง โอ้ มันจะเป็นหวัดอีกแล้วเลย ของแท้จานพี่ของแท้ต้องเป็นหวัดนะ เออ โอเค ไป สิบ อืม ไป ห้าบาทเลยแล้วกัน ขึ้นมาหน่อย ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยๆอ่ะท่านไหนชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ เพจจานพีเพจแท้ต้องมีคนติดตามหนึ่งหมื่นขึ้นไปนะจ๊ะ เออ มาส่วนใครอยากให้จานรีวิวเกมหนังใครพีจีทุนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเด้อ อ่ะ มาเค คูณห้าก็หกห้าบาท ถุงมือมาต่อ คูณห้าอีกหกห้า โอ้โห อ่า ชื่นใจ เคมาอีกแล้วเคมาอีกแล้ว ขอสิบหรือลูกน็อกก็ได้ โอ้ได้คิวแทน โอเค ถึงสามตัว ให้ถึงสามตัว เรียบร้อยหรือเปล่า จากตอนแรกก็มีเยอะก็เริ่มหดหายไป หรือว่ามันไม่มาซุปเปอร์กอล์ฟวันนี้ ไปอีก ไปอีก มา เชียบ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 เกินไป เฮ้ยสองร้อยทำอะไรได้ นี่ก็เล่นแบบชิวๆไปแล้วกัน
잘했어요.
อืม ไปอีกวะ เกิน เกิน มาถึงกันดูดอะเกิน ดูดเกินไป ดูดเกินไป โอ้โห
화이팅!
ดูดเกินไป สุดเกินไป
잘 했어요.
สิบมา
잘했 어요.
สวย สวย
와, 대박.
เออ โป๊ะคิวเต็มหน้ามาคูณแปดจ้ามาร้อยเก้าสองเออ
완전 멋있 어 요.
ก็อย่างนี้หน่อยหนึ่งหนึ่งทางสว่าง โป๊ะ เอา พี่เกม
와, 진짜 대단해요.
โอ้ย
좋아요.
เกินเกือบไม่รอด
시작해요.
ต้องมาลุ้นกันอีก ต้องมาลุ้นกันอีกในฟรีเกมอีก
화이팅!
โอเคหรือสาว เออ ต่อไปขอสาว
최 고예 요.
ขอสาว ขอสาว
대 박!
ขอเป็นสาว
너 무 운이 좋아요.
เออ ได้ลุ้น
진짜 행운이에요.
มา สวย
완전 멋져요.
โอ้เป็นไรวะนี้ ลุ้นไป
너무 운이 좋 아요.
มันเดินทางมาถึงคูณสิบเอ็ดแล้ว
완전 멋져 요.
ไป ลงมาเรื่อยๆ
진짜 행 운이에요.
คูณสิบสี่โอ้โหไม่มีตัวจ่ายไป
너무 운이 좋아요.
เออ
진짜 행운이에요.
เออคูณห้าสิบหกสิบเจ็ดไปต่อ
와, 대박.
ไปต่อ
완전 멋있 어요.
<coughs> มา ยี่สิบเอ็ดไปต่อ
완 전 멋 져 요.
เจ็ดบาทเอง
진짜 행운이 에요.
มา ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนคิวโอ้ย
와, 대박.
คูณยี่สิบห้ามาสามร้อยสี่สิบแปดบาทเริ่มเห็นทางสว่างแล้วเริ่มเห็นทางสว่างลางๆแล้ว
완 전 멋 져요.
ทางสว่างลางๆสวย
진짜 행 운이에요.
สวย สวยเออเนี่ยแหละพอถูกไถมาสิบห้าหมุนสุดท้ายท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องจันพีตีกันเลยยังก็แตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครอยากให้จารย์รีวิวเกมไหนของค่ายพีจีทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาดอกบอกกันได้เลยนะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มอาจารย์ก็กดเข้ามานะจ๊ะปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะเออโอ้โอ้ยขอสักพันได้ไหมขออีกนิดได้ไหมยังไงโอ้โหนึกว่าจะแจกฟรีเกมอีกรอบนึกว่าแจกฟรีเกมอีกรอบสักพันไม่ได้หรอสักพันไม่ได้หรอแบบชุ่มกระชวยหน่อยหวายหวายต่อจ้า
화이팅!
มาแนวนี้ต้องเคแน่นอนเออ
대 박!
มา สมหวังสมหวังเป็นแค่ชื่อคนมาสองร้อยห้าสิบแปดสมหวังเป็นแค่ชื่อคนอ๋อหออ่าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอ่ะขออีกสักสามสิบหมุนป่ะ เปิดเทอร์โบไปเลยก็ได้ เปิดเทอร์โบไปเลยก็ได้ โอ้ โอ้ปิดก่อนเลย ปิดก่อนได้จังหวะไหมได้จังหวะด้วย โอ้โห โอ้โหเจเต็มหน้าดอกนี้มาเอ้ยหนึ่งพันสองร้อย
멋 있어 요.
เจ็ดสิบห้า มาโอ้โหกดหยุดจังหวะได้พอดีเลย ตอนแรกอาจจะเอาแค่แบบพันหนึ่งอะไรเงี้ยก็บอกมา สองพันนะ ก็ได้อยู่ โอ้ยสงสัยก็ต้องไปอาบน้ำแล้วนะวันนี้เรายังไม่อาบน้ำกันเลยนะ มา ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่อง อือจานผีตีมือแต่ โอ้ย รู้สึกว่าจะขึ้นชั่วโมงอีกละ มา สำหรับวันนี้ก็ ตั๋วไม่เยอะนะไม่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับนี้จารย์พีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า